นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต
ยังพันเต อิมานิมยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
บังสุกุละจีวรานิ
บังสกุละจิลาวานิ
สปาริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
บังสุกุละจีวรานิ
บังสุกุละจิลาวานิ
สปาริวารานิ
สัพปะวลีละวะวลา
ป ฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
ตัมหากัง
ทีฆะระตัง
จีฆะลัง
ปิตายะ
ตายะสุขายะ
สุขายะ นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช
ผ้าไตรจีวร
พระไตรจีวร
หนังสือสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมทั้งปัจจัย
พร้อมทั้งปัจจัย
อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
ซึ่งพระพุทธชินราชผ้าไตรจีวร
ซึ่งพระพุทธชินราชพระไตรจีวร
หนังสือสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมทั้งปัจจัยอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งปัจจัยอันเป็นบริวารทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญในกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ
เพื่อความเจริญ ในกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ
กำลังสติปัญญากำลังความสามารถ
กำลัง
กำลังแห่งความดี ตราบจนบรรลุซึ่งมรรคผลนิพพาน จักษุญาณปัญญาแสงสว่าง มีดวงตาเห็นธรรม แทงตลอดซึ่งพระสัทธรรมเข้าถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
สาธุ ตั้งใจในวันนี้เรามาถวายสังฆทานถวาย สิ่งของถวายพุทธรูปบุคคลใดได้ถวายพุทธรูปก็ถือว่าได้ ถวายคนได้กราบได้ไหว้พุทธรูป เรียกว่าได้กราบได้ไหว้ได้บูชา เกิดมาภพใดชาติใดเมื่อคนได้กราบได้ไหว้เนี่ย เท่ากับทำให้อายุของเราเนี่ยยืนยาวต่อไปเพราะอะไรเพราะว่าการได้กราบได้ไหว้ พุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยโอ้ยของนาน ไม่รู้กี่ร้อยปีบุคคลมาเห็นก็กราบก็ไหว้แม้แต่เราเทพเทวดาเหมือนกัน รูปพระปฏิมากรเวลาเทพเทวดาจะล่องลอยมา ตรงใดสถานใดมีพระพุทธรูปเนี่ยเขาจะไม่ลอยข้ามมาพระเศียรหรือศีรษะข้างบนเขาจะอ้อมไปแม้แต่เราเทพเทวดาก็อย่างนั้นเข้าไป อ่าแต่เราถวายวัตถุสิ่งของไว้นอกก็ตามถวายเทียนถวายปัจจัยใดตามเลย นั่นแด่พระภิกษุนะผู้จำพรรษา อ่าในถวายเทียนพระผู้มีจักษุมาต่าง เราทานวัตถุถึงภายนอกก็ตามแต่ได้ที่ภายใน พอเราสละออกไปปุ๊บเนี่ยนะใจของเราเนี่ยสังเกตดูจะมีความชุ่มเย็นขึ้นมาทันทีใด มากก็ตามน้อยก็ตามการสละในพุทธศาสนาคิดถึงอย่างไรโอ้จิตใจมีความชุ่มเย็นนี่แหละเขาเรียกว่าบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วที่ใจ เรามาเห็นเราอะไรต่างแล้วก็มีคตามีความเลื่อมใสนะครับไปเกิดบุญขึ้น ทำบุญอยู่เป็นนิดนะครับไประลึกถึง อยู่เป็นนิดต่างๆนี่แหละบุญกุศลใจของเราชุ่มเย็นขึ้นมาต่าง สามารถที่จะก้าว เข้าไปสู่มรรคผลธรรมวิเศษได้ ด้วยบุญกุศลอันนี้เองหนุนส่งตั้งใจรับพรนึง ยะถาวะลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังทุมหังขิปเมวสมิชตุสาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวัฏันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุนิพพานปัจจโยโหตุ